ตามกันตั้งแต่เมื่อวานนี้เรื่องของแม่แท้ๆเนี่ยไปทิ้งน้อง3 ขวบไว้ที่สถานสงเคราะห์ที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วเราก็ตรวจสอบภายหลังเนี่ยเนื้อตัวน้องเนี่ยมีรอยจ้ำๆๆเต็มไปหมดเลยตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรแต่พอเจ้าหน้าที่นี่นะคะสืบไปสืบมาแม่รับสารภาพเลยนะครับว่าเป็นรอยที่แม่ทำร้ายน้องจริงๆยอมรับว่าตัวเองนี่โมโหร้ายมากเอามาให้เจ้าหน้าที่เลี้ยงดีกว่าอยู่กับตัวเองไม่งั้นตีตายแน่ๆครับ ความคืบหน้ากรณีเด็กหญิงวัย3 ขวบถูกแม่แท้ๆพามาทิ้งไว้ที่หน้าสำนักงานสงเคราะห์บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีเขียนจดหมายอ้างว่ามีฐานะยากจนไม่สามารถดูแลลูกได้เนี่ยนะครับถ้าทำแบบนี้ลูกอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าซึ่งต่อมาพ่อแท้ๆก็ออกมาแสดงตัวด้วยและยืนยันว่าไม่รับลูกไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแม่ก็ไม่เอาพ่อก็ไม่เอาเนี่ยนะครับเพราะว่าเลิกกับแม่ของเด็กมานานแล้วและตอนนี้พ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วเช่นกันล่าสุดครับTNNประเด็นใหญ่ได้ไปพบกับแม่แท้ๆของเด็กเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยนะครับว่าสาเหตุที่ทิ้งลูกเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีฐานะยากจนและก็เป็นคนโมโหร้ายด้วยตีลูกบ่อยมากเพราะว่าลูกดื้อส่วนสามีเก่าเนี่ยทิ้งตั้งแต่ลูกอายุแค่3 เดือนวันเกิดเหตุนะฮะคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านสามีคนปัจจุบันนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอาลูกเนี่ยนะฮะกระเตงกระเตงซ้อนจักรยานยนต์มาส่งที่สถานสงเคราะห์จังหวัดลพบุรีระยะทางเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม300 กิโลเมตรที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยคุณผู้ชมข้ามจังหวัดเลยเนี่ยนะฮะ300 กิโลเพื่อเอาน้องมาส่งที่นี่ส่วนในจดหมายที่เขียนว่าสามีไม่รับลูกหมายถึงสามีเก่านะครับไม่ใช่สามีคนปัจจุบันติดต่อไปหาเขาเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ลูกเขานี่คือสามีเก่านะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยลูกเธอเธอต้องรับผิดชอบสามีเก่าก็บอกว่าไม่ใช่ลูกฉันฉันไม่รับผิดชอบเธอก็ต้องดิ้นรนเพียงลำพัง เพราะว่าพ่อก็ตายแม่ก็ติดคุกก่อนจะมาเจอสามีคนปัจจุบันยอมรับว่าบาดแผลตัวลูกเนี่ยนะฮะก็คือฝีมือตัวเองนี่แหละเพราะเป็นคนที่โมโหร้ายเหลือเกินลูกดื้อก็ตีเลยเนี่ยนะฮะยืนยันว่าจะไม่ขอรับลูกกลับมาเลี้ยงดูเพราะถ้าเอากลับมาคงตีจนตายเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงดูไม่ได้ครับคุณกมลพรเพราะไม่ได้เลี้ยงดูเขาด้วยความรักตั้งแต่แรกคือแม่ก็สัมภาษณ์แบบจริงๆอ่ะไม่ได้โกหกอ่ะก็ฉันไม่ได้รักลูกตั้งแต่แรกเกิดมาฉันก็ไม่ได้รักแล้วเนี่ยฮะคุณกมลพรก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยงต่อไปฉันตีลูกฉันตายแน่ๆก็เอามาส่งที่สถานสงเคราะห์นี่คือความตั้งใจของแม่นะคุณนะ
เราไม่เรียกเขาว่าแม่ได้ไหมอ่ะ
ก็เป็นผู้ให้กำเนิดอะ
คนที่มีหัวใจเป็นแม่คงไม่พูดประโยคแบบนี้ไหม
ก็เป็นผู้ให้กำเนิด
อ่ะก็ได้
ใช้คำนี้นะเป็นผู้ให้กำเนิดน้องนี่แหละหลังเป็นข่าวครับชาวบ้านก็พากันเกลียดชังซึ่งเธอก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยก็รับไม่ได้กับที่ตัวเองทำแบบนี้เหมือนกันไม่ได้ทำเพราะปัดความรับผิดชอบแต่มันถึงที่สุดแล้วจริงๆอยากฝากถึงสังคมว่าถ้าไม่เป็นเธอก็คงไม่รู้นะฮะด้านสามีคนปัจจุบันของแม่เด็กยืนยันว่าไม่เคยปฏิเสธจะรับเลี้ยงลูกติดของภรรยาเพราะเด็กก็มาอยู่ที่บ้าน2
อืม
ปีกว่าแล้วญาติๆทุกคนก็รักแล้วก็เอ็นดูที่ผ่านมาเคยเตือนหลายครั้งที่ชอบตีลูกภรรยาบอกฝังใจแบบนี้นะคุณนะ นี่คือสามีคนปัจจุบันเล่านะ เนี่ยเอามาอยู่ด้วยตั้ง2 ปีและก็เห็นแม่เนี่ยตีลูกตีลูกก็เลยถามเมียตัวเองเนี่ยนะฮะว่าตีน้องทำไมเมียตอบว่ายังไงคุณผู้ชมเมียตอบว่าฝังใจว่าเด็กน้อยคนนี้หน้าเหมือนสามีเก่า หน้าเหมือนสามีเก่าเห็นหน้าแล้วก็แค้นอยากตียืนยันว่าไม่รู้เรื่องที่เอาลูกไปทิ้งเข้าใจว่าเอาไปอยู่กับญาติคือสามีคนปัจจุบันยอมรับ
ค่ะ
ว่าเลี้ยงได้อยู่ได้เพราะเขาอยู่มา2 ปีแล้วแต่ที่เธอเอาไปเนี่ยก็คือปัญหาอารมณ์ส่วนตัวเพราะเธอชอบตีลูกและเห็นหน้าทีไรเนี่ยมันแสลงใจไงคุณกมลพร
เหมือนพ่อ
หน้ามันยิ่งโตขึ้นมันยิ่งหน้าเหมือนผัวเก่าเห็นแล้วมันก็แค้นเห็นแล้วมันก็อยากหยิกอยากตีมันเป็นแบบนี้แล้วเธอก็รู้ตัวเองว่าถ้าอยู่กับลูกไปเรื่อยๆเธอตีลูกตายแน่ๆเพราะยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนผัวเก่า
โอ
เธอ้รู้สึกแบบนี้จริงๆนะฮะด้านนางสาวภกาวดีอยู่เอมครับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีบอกแบบนี้ว่าได้พาเด็กไปตรวจร่างกายแพทย์บอกว่าต้องแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนเพราะจะต้องเอ็กซเรย์ร่างกายแล้วก็ตรวจเลือดด้วยเบื้องต้นพบร่องรอยการถูกตีรอยเล็บแล้วก็น้องหัวโนด้วยนะครับส่วนเรื่องสภาพจิตใจไม่มีอะไรผิดปกติเพราะว่าเด็กยังเล็กมากไม่รู้เรื่องอะไรและยังไม่ได้ร้องหาแม่แต่อย่างใดด้วยนะครับล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมสภ.เมืองลพบุรีมีนางชยานพิมพ์ชินปิติวงศ์เป็นผู้ใจดีนะฮะแล้วก็มีจิตอาสาจะขอรับเลี้ยงเด็กวัย3 ขวบคือตอนนี้มีคนอยากเลี้ยงน้องแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ใจบุญนะฮะ โดยเขาบอกแบบนี้ว่าหลังจากเห็นข่าวเด็กถูกทิ้งแล้วตัดสินใจอยู่2 วันเลยนะคุณกมลพร
ค่ะ
ก่อนจะตั้งใจเดินทางมาทำเรื่องขอรับเลี้ยงเด็กด้วยตัวเองซึ่งตั้งใจจะเลี้ยงดูให้ดีเหมือนแม่ดูแลลูกและจะให้ใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติพร้อมทั้งรับปรึกษาปัญหาต่างๆแล้วก็ให้การศึกษากับน้องให้ดีที่สุดด้วยก็คือเหมือนตัวเองเป็นแม่แท้ๆ ซึ่งหลังจากนี้เองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับสื่อก็คงไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่แล้วเพราะเราก็ไม่อยากไปขุดคุยอะไร เพราะว่าน้องเองณตอนนี้กำลังจะได้มีชีวิตใหม่และ2 ขวบก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนักอยากให้น้องมีความทรงจำกับครอบครัวใหม่ๆที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆส่วนคุณแม่คุณผู้ชมก็เลิกกร่นด่าเลิกสาปแช่งเขาละพูดกันภาษาชาวบ้านเนี่ยนะฮะภาษาแบบพุทธศาสนาคุณ
ค่ะ ค่ะ
ตัดกรรมกับแม่ของเด็กไปเถอะไม่ต้องไปสาปแช่งเขาไม่ต้องไปด่าเขากรรมใครกรรมมันชีวิตใครชีวิตมันน้องได้ชีวิตใหม่แล้วแม่เขาสามีใหม่ก็มีชีวิตของเขาก็ขอให้ทั้งสองฝั่งนะฮะมีชีวิตที่ดี
อืม ค่ะ
ที่มีความสุข
ขอให้น้องมีชีวิตที่มีความสุขนะคะส่วนข่าวนี้เวลาใครดูแล้วก็นึกมาย้อนดูปัญหาสังคมด้วย
ฮะ ครับ ครับ
ถ้าจะมีลูกก็ต้องพร้อม
ใช่
ไม่พร้อมที่จะมีเด็กขึ้นมาสักคนรับผิดชอบไม่ได้ก็ต้องรู้จักป้องกัน
แต่แม่คนนี้อันนี้ผมขออนุญาตชื่นชมประเด็นหนึ่งนะคือรู้ตัวเองว่าถ้าอยู่กับลูกแล้วเห็นหน้าลูกว่าหน้าเหมือนสามีเก่าที่ฉันตีทุกวันฉันตีตายแน่ก็รู้ตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์300 กิโลเอามาฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์ลพบุรีเขาก็รู้ตัวเองอ่ะ
ก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกก่อนจะมีอะนะ
ฮะ ครับ
อ่ะ